ตำแหน่งตรงนี้มันต้องเป็น adverb จะขยายคำว่ามีมีเยอะมีเยอะนะครับ ถ้าอยากขยาย เราต้องเปลี่ยนจากโอ้ยเป็น โอคือนะครับ เพื่อให้กลายเป็น adverb ก่อนนะโอคือนะครับ โอคือ ท่องตามแล้วโอคือทักซังนะครับ ให้เพิ่มเติมอีกคำหนึ่งจาก โอเซนะครับ แต่ว่า โอเซ เนี่ยพูดถึงคนนะครับพูดถึงคน only นะครับ โอเซ must ใช้กับคนเท่านั้นนะครับ ท่องตามแล้วโอคือทักซังโอเซโอคือทักซังโอเซแปลว่าเยอะนะครับขยาย verb นะครับ เช่นบอกว่านะครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะนะครับ観光客が多くいますนะครับ หรือたくさんいます大勢いますนะครับนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ観光客がたくさんいますโอเคนะครับก็คือโอคือทักซังโอเซท่องตามแล้วโอคือทักซังโอเซแปลว่า เยอะนะครับโอเซพูดถึงคน only เนาะ ข้อ 2 ก็เลยผิดจ้ะเพราะข้อ2เนี่ยมันเป็น adjective ต้องเปลี่ยนเป็นโอคือนะครับ เป็น adverb ก่อนเนอะเลยตอบเป็นข้อ 4 ถูกต้อง ส่วนข้อ 3 แปลว่าอะไรครับมอตโตนะครับมอตโตคือ more นะครับแปลว่ามากกว่ามากขึ้นนะครับ มอตโตคือมากกว่า หรือมากขึ้น นะครับมอตโต มอตโตทาเบไต อย่ากินมากกว่านี้นะครับมอตโตคือมากกว่านี้มากขึ้นนะครับ more นะครับ มอตโต โอเคนะครับตอบเป็นข้อ 4 ถูก